เราใส่ในถังละอันละอันเลย ตั้งใส่ในถังเลยตั้งละอันคนละเหรียญละเหรียญถังละเหรียญละเหรียญ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ อย่าใส่ เฉลี่ยหลายๆกระถางนะเพราะกระถางที่มันเยอะ เพราะว่ายังอีก5-6 อันนะเนี่ย เดี๋ยวกระถางไม่พอ เดี๋ยวรอ
จะกระเด็นจะกระเด็นออกไปไหน เพื่อน
อ้าวเดี๋ยวจะเด็นนะ ใส่ถังแล้วก็ตักใส่ถัง เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเย็นเพราะว่าได้ใส่ทุกคน เรานี่รวยจริงนะ สร้างโบสถ์ด้วยแก้วแหวนเงินทอง คำว่ายากจนไม่รู้จักนะ รวยจนเข้านิพพานรวยเสียให้เก็บทุกคนนะ เอาตัก ส่ง
เลี้ยงถังให้ด้วย
เอาตัก
เลี้ยงถังให้ด้วย
เอาใส่ไปถังละอันถังละอัน
เลี้ยงถังให้ด้วย มาจับถังให้ด้วย ยกไป มีหน้าที่ยกไป
เอาใส่
ด้วย
บอกอาจารย์แถวมันยัง เอาละกระบะแรกเดี๋ยวเราขยับตั้งแถวใหม่ เพราะว่ากระบะแรกจะได้เป็นรองพื้น ใส่
หน้ายกถัง
ดูเขาด้วยเขาจะขยับรถขยับเดินหน้า
เอาใส่ถัง ใส่ไปทุกถังใส่ทุกถัง
ไป เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อยโอเค เดี๋ยวหมดนี่ค่อยนั่น
เลยนะพี่
มันเบียดกัน
เอาเข้าแถวนี้มา
เดี๋ยวไอ้กระบะนี่หมดแล้วขยาย
ติดใส่มาทางนี้
ได้แถวยาว
เอาใส่เลยใส่ในกระบะได้ละเอาช่วยกัน เอาไป
ใส่เรื่อย
มาใส่เต็มมาเนี่ย เอามา มาเนี่ยขอใส่ มาเนี่ยมา
ใกล้กันไง
ปึ๊บ
ขยายหน่อยเข้าไม่ถึง
ใส่ทยอยใส่ ทยอยใส่เอาแล้วทีละไปก่อน เอาอย่างเยอะ เอาหิวหน่อยนะ เอาได้ โอ้โหเนี่ย มีเสียงหมาได้ไงนะ